เราก็นั่งนึกถึง คือ เม้นผู้หญิงหลายคนนะนะที่ชอบมาเม้นเราว่า เหมือนทำนองว่าไม่อยากเห็นโพสต์เราอะนะ เออ เราก็คิดในใจว่า มันก็ไม่ใช่ความผิดของเราอะนะ เราก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะเขาค่อนข้างจะไม่ไม่มีเหตุผลนะนะ คือ คือคนเราเลือกได้ด้วยเหรอว่าจะเห็นหรือไม่เห็นอะไรอะ มันเลือกไม่ได้นะ บางที อ่า เราก็ต้องทำใจอะยอมรับอะ เราอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอะ ไม่ควรจะเอาตัวเองเป็นอ่าเป็นที่ตั้งว่า ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นอะไรก็ได้อะคือเราก็ไม่ได้วิเศษขนาดนั้นที่ว่าเฮ้ยเราไม่อยากเห็นอันนี้แล้วจะต้องไม่เห็นอะ ใช่ป่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอะไรก็ควรเก็บไว้ในใจนะถ้าคนที่เขามีมารยาทอะเขาก็จะไม่มาเม้นแบบเนี้ยเหมือนเราอะเราก็เราก็เป็นนะบางทีเราก็ไม่อยากเห็นโพสต์บางโพสต์เอ่อไม่อยากเห็นบางคนแต่เราก็จะเก็บไว้ในใจอะเพราะว่าเราก็มีมารยาทพออะ ที่จะไม่ไปเม้นว่าเขาอะ ว่าเขาแบบตรงๆเลยนะ บางทีแบบ มาเม้นว่าเราตรงๆเลยว่าเออ เรามาเม้นแบบว่าเราไม่อยาก มามาว่าเราตรงๆว่าเฮ้ยไม่อยากเห็นโพสต์ของเธอนะอะไรเงี้ย เราก็บอกเฮ้ยอะไรวะมันมันมาว่ากันตรงๆได้ด้วยเหรอวะ คือถ้าคนเราเจอหน้ากันอย่างเงี้ยบางทีไม่ไม่อ่าไม่ถูกชะตากันอะแต่ก็เขาก็แค่เก็บไว้ในใจใช่ไหมเขาก็คงไม่ไปพูดต่อหน้าหรอกว่าเฮ้ย เราไม่อยากเห็นเธอนะอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่ามันมันไร้มารยาทเกินไปนะถ้าพูดแบบนั้นอะ เออ เราก็แบบว่าเฮ้ย เราก็ไม่เข้าใจว่า บางทีเราก็คิดว่าเอ๊ะทำได้ยังไงวะ คือการที่จะมาเม้นบอกว่า ไม่อยากเห็นโพสต์ใครอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่อยากเห็นโพสต์ก็แค่เลื่อนผ่านเนาะแล้วก็แค่แบบกดว่า บอกว่าไม่เห็นโพสต์ของคนนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องมาใช้คำพูดที่แบบ เข้ามาว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบเหมือนกับต่อว่าว่า ฉันไม่อยากเห็นเธอเลยแล้วเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นความผิดของเราเหรอวะ มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็ คือถ้าโพสต์ไหนที่เป็นที่นิยมที่คนชื่นชอบอ่ะ เขาก็มักจะส่งไปให้ ไปเข้าฟีดของคนอื่นทั่วไปเนาะ มันก็ถ้าคนส่วนใหญ่ชอบ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นส่วนน้อยที่ไม่ชอบอ่ะ คุณก็ควรจะเก็บไว้ในใจก็ควรไม่ ก็ไม่ควรจะมา มามาต่อว่ากันแบบตรงๆอ่ะ บางทีเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบ เราเรารู้สึกนะความรู้สึกเราว่ามัน มันไร้เหตุผลเกินไปอ่ะมัน มันมีหลายคนที่แบบว่าที่ผู้หญิงหลายคนที่เขา ไม่อยากเห็นโพสต์เราอ่ะแล้วเขาก็มาต่อว่าเราตรงๆอ่ะ ว่าเขาไม่อยากเห็นเห็นโพสต์เราอ่ะเราก็แบบ เฮ้ย มันต่อว่ากันตรงๆอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่ให้เกียรติกันอย่างยิ่งแบบ มันเหมือนกับไม่มีอะไรไม่ไม่มีมารยาทเลยในการ ในการอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบโอ้โห คือบางทีเราก็คิดว่าสำหรับเรานะเราคิดว่าไม่มีเหตุผลแล้วก็ทำเกินไปอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะถึงแม้ว่า มันเป็นธรรมดาของคนอยู่แล้วว่ามันต้องมีโพสต์ที่ไม่อยากเห็นมีคนที่เราไม่อยากเห็นมันเป็นธรรมดาแต่เราควรจะเก็บไว้ในใจอ่ะไม่ควรจะพูดออกไปอ่ะ ให้แบบควรจะรักษาน้ำใจเขารักษาความรู้สึกของเขาอะนะ คือก็ต้องกลับมานึกถึงตัวเองว่าถ้ามีคนมาพูดแบบนี้กับเราอ่ะเราจะรู้สึกอย่างไร คือ ถ้าเราอ่ะไม่ใช่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เราก็จะแบบว่า เอาความรู้สึกของคนอื่นอ่ะ มาใส่ความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราเจอแบบเนี้ย เขามาทำอย่างนี้กับเราอ่ะเราจะรู้สึกอย่างไร แล้วถ้าเราแบบคิดอย่างเงี้ยเราก็มักจะ ถ้าคนที่ไม่เห็นแก่ตัว จะมักจะไม่ทำสิ่งที่จะทำให้คนอื่นน่ะ ไม่สบายใจคือสิ่งไหนถ้าคนอื่นทำให้เราไม่สบายใจอ่ะ เราก็จะไม่ไปทำสิ่งนั้นกับคนอื่นอันนี้คือคนที่เขาไม่เห็นแก่ตัวนะ อืมแต่คนที่แบบว่าเอาตัวเองเป็น ศูนย์กลางแบบ คือ แบบนึกแบบอยากจะได้ดั่งใจอะตัวเองคือมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจตัวเองทุกอย่างหรอก คือถ้าเราแบบไม่อยากเห็นอย่างเงี้ย เราก็แค่ทำใจเลื่อนผ่านไปไก่แค่ ทำใจแล้วก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องไปต่อว่าเขาเนี่ยเราว่ามันไปมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นอะไรเลยนะ มันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบโหเหลือบ่ากว่าแรงที่จะทำไม่ได้เลยนะกับไอ้การที่ ทุกๆวันเนี่ยแต่ละวันเราก็ต้องเจอสิ่งที่เราไม่พอไม่ อ่าไม่ได้ดั่งใจบ้างแหละไม่ชอบบ้างแหละกับสิ่งที่ชอบสลับสลับกันไปอย่างเงี้ย แล้วก็แค่แบบว่าทำใจปล่อยวางแล้วก็ผ่านๆไปอย่างเงี้ย แต่โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปต่อว่าใครอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คือแล้วแล้วแต่ละคนน่ะเราว่านะ คนอื่นน่ะเขาก็มีปัญหาของเขาอะนะ เขาก็มีความทุกข์ของเขาอะซึ่ง ถ้าเรามีจิตที่เมตตา มีการขัดเกลาจิตใจให้สูงส่งอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ไปเม้นว่าใครไม่ไปซ้ำเติมใครอะ เพราะบางทีเห็นเขาบางทีหน้าเขายิ้มแย้มอะแต่บางทีเขาก็อาจจะมีความทุกข์ในใจนะมีปัญหาของเขาทุกคนมีปัญหาหมดมีความทุกข์ทุกคน เราก็ไม่ควรจะไปทำอะไรที่ไปซ้ำเติมความรู้สึกของเขาอะ ให้ยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่บางทีเราก็มีปัญหาของเราเราก็เครียดเราก็ไม่สบายใจนะ แล้วเราก็มาเจอคอมเมนต์ที่มาว่าเราแบบอย่างเงี้ยเราก็ เราก็รู้สึกนะเราก็รู้สึกเหมือนกันนะรู้สึกท้อแท้เหมือนกันเราก็ ซึ่งแบบ เฮ้ย แล้ว แล้วเราก็อยากจะถามว่าเฮ้ยคุณมีความสุขหรือไงในการที่แบบว่า คุณไปเม้นว่าคนอื่นให้เขาไม่สบายใจอ่ะ อืม มันแบบ มันเหมือนกับเป็นกรรม ทางวาจาในทางที่ไม่ดีด้วยนะการที่ไปว่าคนอื่นแล้วก็สังเกตนะหลังจากนั้นก็จะมีอะไรที่มาทำให้คุณไม่สบายใจ มันจะมีเลยหลังจากนั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ไม่รู้นะเราก็ เราก็เจอแบบแบบแนวนี้บ่อยมากเลยแล้วก็แบบ เจอแนวที่แบบคือเราไม่เข้าใจอะแบบว่าคืออันนี้คือเราแบบโหเราเราก็นั่งคิดอยู่ว่า บางทีเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำได้ยังไงอะ เราคิดในใจว่าเฮ้ยเขาทำได้ยังไง อืม การที่แบบมาแบบ สมมติไม่ชอบเราแล้วก็มาเม้นว่าเราตรงๆว่า ไม่อยากเห็นเราอะไม่อยากเห็นโพสต์ของเราอะแล้วแบบ คือเราเราก็มีนะคนที่เราแบบเราก็ไม่ได้ชอบทุกคนนะแต่เราก็จะไม่แบบ เราก็จะไม่ไปเม้นว่าใครอะ เพราะเรารู้สึกว่าเรา เหมือนกับว่าเราก็มีมารยาทพออะ เออเราก็เกรงใจเราก็ไม่อยากไปเม้นว่าใครมันก็มีโพสต์ที่เราไม่อยากเห็นก็มีแต่เราก็เก็บไว้ในใจแล้วก็แค่เลื่อนผ่านการที่แบบว่ามันแค่เลื่อนผ่านอะแค่เห็นโพสต์ที่เราไม่ชอบแล้วเลื่อนผ่านไปอะ มันก็ง่ายนิดเดียวเองอะมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเลยถ้าแบบแค่นี้ยังทำไม่ได้เนี่ย อะไรที่มันยากกว่านี้มันจะมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะแล้วมันจะทำได้เหรอใช่ไหม มันแค่เลื่อนผ่านแล้วแบบไม่ต้องไปต่อว่าเขาอะระงับอารมณ์ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ต่อว่าให้เขาไม่สบายใจอะ มันจะทำยากเลยเหรอแล้วก็นั่งคิดอยู่นะว่า ทำไมมันจะต้องแบบ <laughs> คือการที่แบบมาเลื่อนผ่านเจอโพสต์ใครแล้วไม่ชอบแล้วจะแล้วทำไมจำเป็นเหรอว่าที่จะต้องไปหยุดไปต่อว่าเขาไปคอมเมนต์ให้เขาไม่สบายใจอ่ะ คือ ถ้าความสุขของคุณคือการที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจเหรอ คุณมีความสุขกับการทำให้คนอื่นเม้นให้คนอื่นไม่สบายใจหรือไงเราก็อยากจะถามนะ แต่สำหรับเราเนี่ย เราเราไม่ได้มีความสุขกับการที่จะเม้นให้คนอื่นไม่สบายใจนะ อืม ตรงข้ามเลยเราเราแทบไม่เคยไปคอมเมนต์ให้ใครไม่สบายใจเลยนะ เพราะเราจะแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ย เราจะไม่อยากให้ใครเสียความรู้สึกเลยเราจะเหมือนกับเราจะแคร์ความรู้สึกคนอื่นอะแต่แบบ สิ่งที่เราเจอแบบหลายครั้งที่แบบ ผู้หญิงหลายคนที่มาเม้นมาเห็นโพสต์เราแล้วไม่ชอบแล้วมาบอกเราตรงๆเลยว่า เราไม่อยากเห็นโพสต์เธอเราไม่ชอบเธออะไรเงี้ยแบบเฮ้ย มัน มันว่ากันแต่บางคนแบบเวลาในชีวิตประจำวันถ้าเจอกันแบบนี้แล้ว เขาก็ไม่เห็นจะถึงมันก็ต้องมีคนที่เราแบบไม่ไม่ถูกใจบ้างแหละในชีวิตประจำวันมันก็ต้องมีแต่เราก็ไม่ไปว่าเขาตรงๆหรอก เราก็แค่เดินผ่านๆไปอะไรเงี้ย แล้วทำไมเราในในโซเชียลเราจะทำแบบนั้นไม่ได้หรือไงอะไรเงี้ยเราก็นั่งคิดอยู่นะว่าทำไมจะต้องหยุดว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ มันก็ ไม่รู้นะก็นานาจิตตังอะนะ คือ ความสุขของเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นการที่ไปว่าคนอื่นให้เขาไม่สบายใจนะ ความสุขของเราก็คือการที่แบบว่า เราทำให้คนอื่นเขามีความสุข อันนี้คือความสุขของเรา แต่ ถ้าความสุขของบางคนที่แบบ เขาอาจจะแบบความคิดของตัวของเราอาจจะหาความสุขจากทางอื่นไม่ได้แล้ว ถึงต้องมา หาความสุขด้วยการ คอมเมนต์ให้คนอื่นไม่สบายใจงั้นหรออะไรเงี้ย แล้วก็ มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนนะ มันเป็นความสุขที่แบบว่า มันเป็นความสุขที่มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอะเราว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลย แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน และหลังจากนั้นน่ะ สังเกตดูนะ มันจะมีอะไรที่มาทำให้เราเป็นทุกข์ อืม เมื่อใดที่คุณเป็นทุกข์อ่ะ ให้ลึงพึงระลึกเลยว่าคุณน่ะเคยไปทำคนอื่นให้เขาเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นน่ะคำพูดเล็กๆน้อยๆถึงแม้จะไปเม้นนิดๆหน่อยนึกว่า เขาให้ทำให้เขาไม่สบายใจอ่ะ นึกว่ามันไม่เยอะ แต่ถึงเวลาน่ะ ลองย้อนลองสังเกตดูนะ หลังจากนั้นน่ะ เราเคยเป็นนะ มักจะมีอะไรมาทำให้เราไม่สบายใจ เราก็ว่า แต่ถ้าเราไปพูดให้คนอื่นสบายใจ ไปทำให้คนอื่นสบายใจ หลังจากนั้นน่ะจะมีอะไรมาทำให้เราสบายใจ คือทำอย่างไหนก็ได้อย่างนั้นนะ ถ้าเราทำดีต่อคนอื่น สิ่งดีก็กลับมา แล้วก็ แค่มาอยากจะมาพูดถึงความรู้สึกให้ฟังนะว่า เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมถึงถึงทำ ถึงทำกับคนอื่นได้ขนาดนี้อะไรเนาะ คือทำไมถึงทำได้ขนาดเนี้ย เราบางทีเราก็ไม่เข้าใจอ่ะ คือถ้าเป็นเราเราเราทำไม่ได้นะอะไรเงี้ย เราเราไม่สามารถที่จะไป ไปคอมเมนต์ว่าคนอื่นให้เขาไม่สบายใจได้อ่ะ เราทำไม่ได้อ่ะ อืม แต่ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นเขาถึง มาทำให้เรามาไม่ให้เราไม่สบายใจได้อ่ะ เราก็แบบ คือเราเราจะบอกว่า บางทีอ่ะ ควรจะต้องขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มันสูงขึ้นนะ เพราะถ้าขัดเกลาจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นแล้วอ่ะ เราจะไม่ เราจะไม่อยากที่จะไปคอมเมนต์ให้คนอื่นไม่สบายใจเลย